หนึ่ง
สามร้อยเก้าสิบแล้วนะ อันนี้อีก อายุร้อยห้า
อันนี้ก็เป็น <coughs> บรรยากาศตอนเช้า ที่ว่าอยู่หมู่บ้านไร้แผ่นดิน อ่านี่จะเป็นหมู่บ้านเขาเจ้าเลยว่าเขาเจ้า อยู่นี่คือเขาเจ้าเฮ็ดธุรกิจก็เกี่ยวกับมันเป็น ร้านอาหาร ร้านอาหารและอาชีพเขาเจ้าก็คือร้านอาหารแล้วก็เป็นชาวประมงในการหาปอกหาปลาอย่างไปประมาณนี้ ปลาสดๆที่เขาเจ้าหามา ใหม่ๆเลยนี่ เพราะเขาจะเห็นอยู่อยู่เฮือเลยนี่ นี่ก็คือย่าง เลาะเบิ่งว่าจะเป็นแนวใด คือสำหรับอ่าน้ำทะเลเนาะมันจะ ตอนกลางคืนก็จะลด แล้วตอนกลางเว้นก็ จะขึ้นจะช่วงช่วงอ่าบ่าย น้ำมันจะขึ้น สังเกตได้ว่าว่าน้ำลดมันเป็นยังไงเราก็เบิ่งตาม อ่าขอบไม้นี่ <coughs> ไม้ สังเกตตามนี้แหละว่าน้ำมันขึ้นมันลงมันจะอยู่นี่ มันจะบ่นิ่งน้ำจะบ่อยู่อยู่จุดนิ่ง น้ำมันจะขึ้นจะลงอยู่ตลอด
กินเมื่อน้ำบอลน้ำซ่าค่ะ
ใส่เอาปลาเขาเลยกว่า ใส่เปิดโปรยไป
ไปไป
เมื่อกล่องกันนำมา
เออนี่เขามีน้ำประปามันเป็นน้ำจืดนะ
ไม่ใช่น้ำประปา
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่น่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาไปท่อนะ เข้ามาจาก
ไป
บรรยาบรรยากาศฝนตก ยามเช้าอยู่ประมาณแปดโมงแปดโมงครึ่ง แล้วก็ย่างเลาะเบิ่งวิวต่างๆใช่ไหม ทางนั้นก็จะมีวัด วัดก็เป็นก็เป็นดินที่ว่าน้อยๆพอจะได้เฮ็ดวัดนี่ว่า ที่ว่าทางบ้านเขาจะก่อกั้นไว้แล้วก็เอาดินมาถมหยังเพื่อเฮ็ดวัดซื่อๆ แต่ความเป็นจริงแล้วหม้องนี้มันจะเป็น จะบ่ค่อยมีอ่า จะบ่ค่อยมีดินปานใดส่วนหลายเขาเจ้าจะ สิแหละ เป็นเรือนอยู่เกี่ยวอยู่น้ำเลย
เราอะ
นี่ก็เขาสิขายเป็นอาหารอินทรีย์ นี่เป็นจะเป็นปลาที่ว่าเขาเจ้าหามาใหม่ๆเลย อื้อหือโคตรหลายเลย
ไปทอดไปต้มไปแกงได้หมด อร่อย
เขาเรียกว่าปลาอะไรนะ
นี่ อย่างเงี้ยปลาใบหนุน อย่างนี้ปลากระทะ นี่ปลาข้างลาย
อ๋อ
เออมีชื่อเรียก
เราซื้อใช่ไหม
เขาก็มีขายแต่หลานมันเอามาให้กิน
อ๋อ
<laughs> ไม่ต้องซื้อ
เขาไปหาสดๆเลยใช่ไหม
เออมันเขาเข้าอวนมาสดๆยังเป็นๆอยู่
อ๋อ
ไปเข้าอวนเราทำยังไงนะ
ยอดไปเลย
เข้าอวนไปรอรับนี่รอรับปักปักนะ
เหมือน
มันเข้ามาเขาเลือกเขาก็คัดมาให้กิน
อ๋อ โอเค
<laughs>
ที่เราขี่จักรยานเออก็จักรยานสิไอ้นี่ก็รถที่เป็นจักรยานมาเนาะ
จักรยาน
ไม่กลัวเหรอ
ว่าเขาขี่ทุกวัน
ผมกลัวว่าเวลาที่เราเราไปขี่ไปก็
ปลา
ก็จะกลัวตกน้ำอ่ะมันไม่มีอะไรกั้นเลย
อ่าแต่คนนั้นไม่กล้าขี่แล้วฉันขี่ทุกวัน
อ๋อถนัดแล้ว
เออขี่ทุกวันนะไม่เดินนะ
เข้าไปไหว้
ได้ได้ ได้ขับไปไหว้เจ้าพ่อขอพร
อันนี้จะเป็นโบสถ์หรือเป็นศาล อยู่ที่หมู่บ้านไร้แผ่นดิน ศาลศาลเจ้าพ่อปากน้ำ ต่อไปอ่านบ่ได้จักเป็นหยังบ่รู้
ไหนต้องถ่ายรูป ถ่ายที่หา
โคกันเลยว่าแต่ละบ้าน
ตอนนี้ถ่ายมา